พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปมื้อนี้เด็กน้อยอยากกินข้าวจี้ก็เลยสิจี้ข้าวสู่กินจ้า สาวซ้ำน้อยมาดาม เพื่อนมาดามมาหามื้อนี้อยากกินข้าวจี้ว่าซั่นเฮ็ดให้กินแหน่ว่าซั่นว่า เอากินมันดูแซ่บบ่ เจ๊เฮ็ดแล้วก็กินมันดู แซ่บบ่
ได้นึกก็ใส่เนี่ย
มันฮ้อนนี่บัดนี้เอามาใส่นี่ อืม
มันไม่หมูบ้า
อืม มันสุกกันไปล่ะ
ชุบแล้ว
เอากินกับ
เบิกก็เอามาใส่
บอกฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด กดติดตามน้ำ
คิดฮอดบ่แม่อยู่ผู้ใดคิดฮอดแม่ก็ฝากไป บอกท่าแม่
นั่นคือ
แม่อยู่บังอยู่นะเนี่ย บอกแม่คิดฮอดแล้วแม่ก็กดไปพ่อลูกโอ้ยลูกตัวเนี่ยสู
แม่หนูอยู่กรุงเทพ แม่หนูบ่ค่อยเบิ่ง YouTube ดอกเบิ่งแต่ผู้ชายอยู่ในอัน Facebook
ดี <laughs> แม่นว่ะ
แม่หนูไปเฮ็ดงานนะแต่ต่อ
เนี่ยเอา
อย่าลืมส่งอัน เดี๋ยวพวกกูสตรอเบอรี่กับเดี๋ยวพวกกูองุ่นให้
เนี่ย โอ้ เอามาดามรู้บอกเขากดไลค์กดแชร์บอกอัน เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นี่แม่เนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเออ
หนูบอกแล้ว บอกติดตามนั่นเอากันล่ะเออ
อืม
ติดตามมันจะ
แล้วสิลงให้แล้วก็ไปเปิดเบิ่งบัดนี้ มื้อนี้เพื่อนมาดามมา เพื่อนมาดามมาอยากกินข้าวจี้ว่าซั่นบอกเฮ็ดข้าวจี้ให้กินแนวว่าซั่น ข้าวจี้ทาไข่ อืมโอ้มันมันก็นั่นนั่นคือว่า
นี่ยกให้เพื่อนขึ้นเบิ่งเนี่ย
เด้อ อืม
อันนี้ก็เป็นไข่ที่มันเอาไว้ใส่ไข่แล้วมันก็มีไข่อยู่ข้างใน
ปิ้งไก่ มันเหี่ยมันเหี่ยมันเหี่ย
โอ้ยหอนหอนหอน
ที่ผมที่ผมอืม
เออ
อืมไข่เนาะ มันไข่ ไข่ใส่นี่นี่